เอาใจช่วยเชลซีวางพาลเมอร์คว้าบัลลงดอร์ แฟนเชียร์พักซานเชส สิงห์หวังมูดริกงัดฟอร์มเก่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็นี่เลยนะทุกๆช่องทางของ bordinmee เรื่องเล่านะครับผมใครไม่กด Follow ใครไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่เมื่อคืน ทำไลฟ์ก่อนเกมมาให้แล้วนะครับผมใครยังไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะก็มีทั้งบทสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็มีสถิตินะครับผมแล้วก็ไปคาดเดา line-up แล้วก็ไปคาดเดาสกอร์กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมย้ำนะพรุ่งนี้คืนวันอาทิตย์เชลซีจะลงเล่นกับนิวคาสเซิลตอนเวลา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับผมรายละเอียดเป็นไงไปดูกันได้ในคลิปก่อนเกมเมื่อวานได้เลยนะครับผมแต่ทีนี้ เนี่ย ความพร้อมก่อนเกม มันมีแฟนบอลบางคนเว้ยต้องบอกก่อนฟิลิปยอร์เกนเซ่นเนี่ยมันมีหลายๆช็อตเนาะในนัดกับพานาติเนกอสในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมที่ทำผลงานได้ดีเลยนะแบบช่วง 5 นาทีแรกที่แบบโหมีเซฟไปแบบเซฟจ่อๆไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาบอกโหนี่คือ reflex ที่โรเบิร์ตซานเชสไม่สามารถให้แบบนี้ได้ด้วยนะเหมือนกันนะครับผมทีนี้เนี่ยแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าฟอร์มมันเป็นแบบนี้มันแกว่งแบบนี้เนี่ยลองให้โอกาสยอร์เกนเซ่นก่อนซานเชสในลีกบ้างไหมแบบพักบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เรียกความมั่นใจอะไรกลับมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสียงจากแฟนบอลนะไม่ได้เป็นสื่อไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมลองไปหาดูได้นะในคลิปของสโมสรเนี่ยแหละที่เป็นแบบคลิปเซฟของยอร์เกนเซ่นนะแล้วก็มีหลายๆแบบหลายๆคนเลยแฟนๆหลายๆคนบอกว่าโอ้โหนี่คือแบบปฏิกิริยาที่ดีมากแล้วแบบลองอะไรใหม่ๆบ้างอะไรประมาณอย่างนี้นะทุกคนคิดเห็นยังไงอยากจะให้คืนพรุ่งนี้ซานเชสเนี่ยจะพักหรือเปล่าหรือให้เป็นยอร์เกนเซ่นนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากคีแรนกิลของ Daily Mail นะครับผมมีการพูดถึงโคพาเมอร์ได้น่าสนใจมากเลยนะเขาบอกว่า ความหวังของเชลซีเลยนะครับผมก็คือเชลซีเนี่ยถ้าสามารถคว้าแชมป์สำเร็จภายใต้เจ้าของใหม่แล้วเนี่ย พวกเขาเนี่ยและถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆทำแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆในฤดูกาลต่อๆไปนะครับผมด้วยแกนหลักของนักเตะอายุน้อยแบบนี้เนี่ยแหล่งข่าวบอกว่ามันเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จด้วยนะและภายในของเชลซีเนี่ยเชื่อว่าปีที่ดีที่สุดของพาลเมอร์เนี่ยมันยังไม่มาถึงมันรออยู่ข้างหน้านะครับผมและเชลซีเนี่ยยกให้เลยนะว่าพาลเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะคนต่อไปชาวอังกฤษที่คว้าบัลลงดอร์ต่อจากไมเคิลโอเว่นก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ คือต้องพูดแบบนี้ก่อน คือ มันไม่มีอะไรบอกเนาะว่าพาเมอร์เนี่ยจะคว้าบัลลงดอร์ได้แต่ด้วยแบบศักยภาพด้วย อายุอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกและในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติว่าเชลซีชุดนี้มันไปคว้าแชมป์ได้ขึ้นมาแล้วมันทำแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวการที่โคพาเมอร์เนี่ยจะถูกพิจารณาว่าอาจจะได้บัลลงดอร์อาจจะมีโอกาสมากขึ้นต้องใช้คำนี้นะอาจจะมีโอกาสมากขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เชลซีเนี่ยก็เลยหวังว่าเอ้ยพาเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะคนต่อไปชาวอังกฤษก็ได้นะที่คว้าบัลลงดอร์ต่อจากไมเคิลโอเว่นนะจริงๆเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดนักเตะของเราอดีตนักเตะของเราเนี่ยเคยมีโอกาสจะคว้าได้แล้วด้วยเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นมีโรนัลโญ่ขวางอยู่นะก็เลยไม่ได้รางวัลนี้ไปนะครับผมทุกคนคิดยังไงลองแชร์มาดูแล้วกันนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพาเมอร์เนี่ย ไปได้เรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะอยู่กับกูหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นรอดูต่อไปแล้วกันนะให้กำลังใจน้องไปด้วยกันแต่เชลซีเนี่ยวางไว้โอ้โหถ้าทีมมันแกนอะไรต่างๆมันดีกว่านี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพาเมอร์อาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ประสิทธิภาพได้ดีโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาแล้วก็อาจจะคว้าบัลลงดอร์ในอนาคตก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคแต่ในบทความเดียวกันเนี่ยของคีเลนกิลเนี่ยมีการพูดถึงมิไฮโลมูดิกด้วยนะครับผมก็ในเกมที่ผ่านมากับพานาธิไนกอสก็เป็น Man of the Match ด้วยซ้ำไปนะครับผมทีนี้เนี่ย ตัวคีเลนกิลเนี่ยพูดว่ายังไงนะครับผมเขาบอกว่าแมวมองคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยตัวนะครับผมเชลซีเนี่ยบอกว่าตอนที่ไป ดูมูดิกนะครับผมเล่นไม่กี่นัดเนี่ยรวมถึงนะครับผมนัดที่ลงเล่นกับเซลติก 1-1 ด้วยนะนัดนั้นเนี่ยมูดิกยิงประตูสุดสวยเลยนะครับผมเขาบอกว่ามูดิกเนี่ย คือคนที่สามารถพูดได้เลยนะว่าเอ้ยศักยภาพอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันสามารถเป็นไปได้เหมือนที่โคพาเมอร์เป็นอยู่ด้วยซ้ำไปนะก่อนหน้านี้เนี่ยโปเชติโน่นะครับผมได้มีการทดสอบกวนตีนแหละใช้คำนี้ <laughs> ใช้คำว่ากวนตีนได้เลยนะครับผมกับเจ้าของใหม่นะในตลอดหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคอยย้ำตลอดในงานแถลงข่าวนะครับผมบอกว่านี่คือทีมอายุน้อยนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับมาเลสกาเนี่ยมาเลสกาไม่ได้พูดอะไรประมาณนี้เหมือนที่โปเชติโน่ทำเลยนะครับผมเขาบอกว่าด้วยเชลซีเนี่ยตอนนี้นะครับผมกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 23 ปีกับ 220 วันนะภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกานะครับผมในขณะที่แมนซิตี้และทีมอื่นๆเนี่ยอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่เชลซีเนี่ยกลับอายุน้อยลงนะครับผมโดยมีนักเตะดาวรุ่งนะอย่างปาเอสแล้วก็เอสบาบิเลียนเนี่ยที่กำลังจะมาในห้องแต่งตัว ในซีซั่นหน้ากับทีมชุดใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็แบบนี้แหละหมายถึงว่า คือ จะมองว่ากูเท่เหรอ <laughs> ว่ายังไงคือโอเคทีมอายุน้อยอ่ะดีถูกป่ะมันใช้ได้ยาวๆแต่ปัญหามันคือว่า มันต้องมีตัวประสบการณ์บ้างมันก็ต้องมองถึงเรื่องของปัจจุบันด้วยเหมือนกันใช่ป่ะแต่ถ้าไม่รู้หรอกแต่ถ้าสมมติสุดท้ายเนี่ยทีมชุดนี้คว้าแชมป์ได้สุดท้ายบอร์ดบริหารมันคงบอกกันแล้วยังไงก็กูคว้าแชมป์ด้วยทีมชุดนี้ได้เหมือนกันนะเว้ยด้วยภายใต้แบบเงื่อนไขที่โค้ชคนนี้เนี่ยโค้ชคนปัจจุบันอย่างมาเลสกาเนี่ยก็คุมได้ด้วยเหมือนกันและอย่างที่บอกนะสตาฟของมาเลสกาและก็ตัวมาเลสกาเองเนี่ยก็เข็นมูดิกจนมันมีฟอร์มที่ดีในซีซั่นนี้ได้ด้วยอย่าลืมนะซีซั่นนี้เนี่ยทำไปแล้ว1ประตูกับ4แอสซิสต์ด้วยซ้ำไปนะซีซั่นที่แล้วเนี่ย2ซีซั่นที่แล้วใช้คำนี้แล้วกันทำได้แค่2แอสซิสต์ต่อซีซั่นเท่านั้นเองนะปีนี้ทำได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันนะข่าวที่บอกว่ามูดิกอาจจะย้ายออกในช่วงมกรา อาจจะไม่เป็นไปแบบนั้นแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นให้กำลังใจน้องไปด้วยกันแล้วกันถ้าฟอร์มดีแบบที่นัดพานาติเนกอสเนี่ยโอ้ยยังไงก็อยากให้อยู่อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเจดอนซานโชเองเนี่ยแหละที่ดุมๆดอนๆเนาะแบบโอ้โหแม่งมีคนกดดันกูแล้วเหมือนกันกดดันกันไปกดดันกันมานะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าทั้งซานโชและปีกคนอื่นๆนะครับผมรวมถึงมูดิกมาดูเอเก้เนโต้เนี่ยจะโชว์ผลงานได้ดีแค่ไหนในฤดูกาลนี้นะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมให้ได้ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนี่ก็กลายจะเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมกับโชชัวอาจิมฟงนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยยังให้เวลาอาจิมปงนะครับผมในการตัดสินใจเรื่องจะเซ็นสัญญาใหม่นะแต่ต้องการข้อสรุปโดยเร็วที่สุดนะและข้อเสนอเนี่ยยังวางอยู่บนโต๊ะนะครับผมเข้าใจว่าครอบครัวของอาจิมปงเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับผมแล้วก็มีส่วนในเรื่องของการเจรจาในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับฝั่งนักเตะและว่าจะเอาอยัางไงนะครับผมถ้าไม่เซ็นอย่างที่บอกนะเชลซีจับดองแน่ๆนะครับผมจะไม่ให้เล่นทั้งชุดสำรองแล้วก็ชุดใหญ่ด้วยซ้ำไปเลยเหมือนกันนะอย่างที่บอกเนี่ยนัดในพานาติเนกอสมันเป็นเหมือนที่ มาเรสกาบอกเลยนะโอ้โหเกมแบบมาอย่างที่เจอพานาติเนกอสอะ นักเตะแบบดาวรุ่งมันควรจะได้ลงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะเสียดายฉันอาจิมฟงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยอาจิมฟงจะตกลงเซ็นสัญญาใหม่กับเชลซีต่อไปหรือเปล่านะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายกันหน่อยนะกับเอนโซมาเลสกานะครับผมล่าสุดเป็นประกาศจากของเชลซีเลยนะครับผมบอกว่าตอนนี้นะ มี IG เป็นของตัวเองแล้ว Enzo Maresca นะครับผมตอนนี้ Enzo Maresca มี IG เป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ไปกด follow กันได้นะตอนนี้ไปแสนกว่าคนแล้วเหมือนกันนะครับผมไปติดโซเชียลนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจบ้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับ Enzo Maresca นะใครยังไม่กด follow ไปกดติดตามกันได้นะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงครับวันนี้นะครับผมมาเลสกาบอกว่านะครับผมอ่ะ ตัวของ หลายๆคนนะทั้งมูดริกเอยพาเมอร์เอยผลงานเป็นยังไงดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมอย่างที่แล้วจะเป็นแบบที่ฝั่งของเชลซีตั้งไว้หรือเปล่าต้องใช้คำนี้นะที่แบบว่าเฮ้ยพาเมอร์จะไปคว้าบัลลงดอร์เลยด้วยซ้ำนะครับผมลองดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็คิดเห็นยังไงครับวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็แล้วเจอกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย